สวัสดีครับพบกับผมนะครับแล้วก็ช่อง PHAIRAT-CHANNEL นะครับผู้ชมวันนี้นะครับผมพาคุณผู้ชมนะครับมาเข้าสู่ EP ที่ 4 นะครับสำหรับการสอนในการใช้งานแอปพลิเคชัน kinemaster นะครับซึ่ง EP นี้นะครับผมก็จะมาสอนเรื่องเกี่ยวกับการใส่เสียงนะครับลงไปในวิดีโอของเรานั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับเริ่มแรกนะครับผมก็เข้าไปที่หน้าเมนูเหมือนเดิมนะครับตัวหน้าตาแอปพลิเคชันก็เหมือนเดิมทุกอย่างนะคุณผู้ชมแล้วเราก็ทำการเปิดตรงนี้นะครับแล้วก็เลือกวิดีโอเข้ามานะคุณผู้ชม จะเห็นได้ว่าไฟล์วิดีโอนะครับผมเอาใช้ไฟล์เดียวกับของเมื่อวานเลยนะครับแล้วก็จะมาทำการใส่วิดีโอลงใส่เสียงลงไปวิดีโอให้คุณผู้ชมได้ดูนะฮะว่ามีขั้นตอนและวิธีการทำอย่างไงนะครับขั้นตอนแรกนะครับวิดีโอที่เราเอามาเนี่ยสมมุติว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมถ่ายมาโดยแบบ real time นะครับหรือถ่ายมาปกติเลยนะครับมันก็จะมีเสียงต่างๆติดเข้ามาใช่ไหมครับขั้นตอนแรกถ้าเกิดเราจะใช้งานวิดีโอที่อยากจะใส่เสียงประกอบลงไปแล้วไม่มีเสียงที่ทับซ้อนนะครับคุณผู้ชมก็แตะที่ไฟล์นะครับจากนั้นนะครับมาที่ตัว Mixer ใช่ไหมครับจากนั้นนะครับคุณผู้ชมมาตรงนี้นะครับแล้วแตะเห็นไหมครับตรง volume ตรงนี้นะครับแล้วก็แตะตรงนี้นะครับมันจะเป็นสีแดงนะครับคือปิดตัวนี้ไปเลยนะครับลองคลิก play ดูนะครับมันก็จะไม่มีเสียงนะครับคุณผู้ชมปึ๊บแล้วสมมุติว่าถ้าเกิดว่าเราใช่ไหมครับอยากจะใส่ตัวไฟล์เพลงลงไปนะครับเราคลิกที่ตรงนี้นะตัวแอปพลิเคชัน kinemaster นะครับเขาจะมีคลังเพลงนะครับเสียงเอฟเฟกต์แล้วก็เสียงบันทึกนะครับตรงนี้เราคลิกเข้าไปใช่ไหมมันก็จะมีเพลงต่างๆให้เราเลือกนะคุณผู้ชมนี่นะครับอย่างนี้ใช่ไหมคลิกไปเนี่ยเขาจะเป็น preview เสียงเพลงขึ้นมาให้เราฟังก่อนนะคุณผู้ชมว่ามันดีไหมถูกใจไหมประมาณนี้นะครับจากนั้นนะครับถ้าเกิดเราเลือกเพลงนี้นะครับถูกใจใช่ไหมเราก็ใส่ลงไปในวิดีโอเลยนะครับจากนั้นลองกด play ดูนะเห็นไหมครับอันนี้เป็นการใส่วิดีโอแบบง่ายๆนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าสมมุติว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากจะพากย์เสียงไปด้วยใช่ไหมครับโดยการที่เราอยากจะบันทึกเสียงลงไปด้วยนะเราก็มาที่ตรงนี้ครับก่อนอื่นเราต้องไปที่มิกเซอร์นะครับจากนั้นนะครับลดลงไปครับก็คือลด volume ของเสียงประกอบลงไปนะครับเพื่อให้เสียงพากย์คุณผู้ชมเนี่ยมันชัดขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะใส่ดนตรีอย่างเดียวก็ได้นะฮะตรงนี้นะ นี่นะครับ ก็สามารถเร่งปรับได้นะครับ แต่สมมุติว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากจะพากย์ลงไปเลยนะครับ มาที่ตัวนี้นะครับ มันจะเขียนว่า rec นะครับ rec เนี่ยมันก็คือ เหมือนเรา record นะครับ พูดง่ายๆนะ โดยการบันทึกเสียงลงไปนะครับ สมมุติผมกดเริ่มตรงนี้นะครับ มันจะเป็นการบันทึกผมเสียงของผมเนี่ยที่ผมพูดณเวลานี้ลงไปเลยทันทีนะ ก็จะเห็นว่าจะมีเส้นเสียงใหม่ขึ้นมาใช่ไหมครับ คุณผู้ชมสามารถปรับแต่งได้นะครับ โดยใช้ EQ ตรงนี้นะครับ ก็จะมีเสียงต่างๆให้คุณผู้ชมเลือกนะครับ เบสแจ๊สนะครับ หรือว่าเสียงพูดต่างๆ ก็มีนะครับคุณผู้ชมนี่นะ ถ้าเล่นดูก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีระดับความต่างนะครับ คือเราสามารถพูดไปบางวรรคแล้วก็ลดเสียงลงไปบางวรรคก็ได้นะครับคุณผู้ชม อันนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ ส่วน breaking นะครับ breaking เนี่ยเท่าที่ผมฟังแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราแตะไฟล์ไหนใช่ไหมครับ เราล็อกนะครับ เนี่ยนะครับ มันจะคล้ายๆกับว่าเวลาเราพูดเนี่ยเสียงดังขึ้นเบาลงอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้แอปพลิเคชันมันก็ค่อนข้างฉลาดอยู่เหมือนกันไม่ใช่น้อยนะสำหรับการทำตรงนี้นะ ในส่วนของตรงนี้นะครับก็จะเป็นเลือก ความกว้างของเสียงนะครับ ซึ่งสามารถทำได้หลายอย่างนะครับ เสียงห้องสะท้อนนะครับ เสียงคอนเสิร์ตอะไรก็เลือกได้นะครับคุณผู้ชม เครื่องเปลี่ยนเสียงตรงนี้ก็สำคัญนะครับ คุณผู้ชมสามารถทำให้เสียงพากย์ธรรมดาของคุณผู้ชมเนี่ยกลายเป็นเสียง ต่างๆได้ด้วยนะครับเนี่ยฮะก็มี robot นะครับ มี deep มีอะไรนะครับ สามารถทำได้นะคุณผู้ชม ตรงนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับ จากนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเราพอใจแล้วนะครับสำหรับการใส่ เสียงลงไปในวิดีโอของเรานะครับ เราก็ ลองเล่นดูก็ได้นะครับ เนี่ยนะฮะ ก็จะเป็นวิดีโอตัวอย่างนะครับ ที่ผมทำขึ้นมานะครับ
นี้เดี๋ยวเอาไว้เพียง
สำหรับมือใหม่แค่นี้นะครับ ยังไงผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับกับผมแอดมินเบียร์นะครับ แล้วก็ช่อง PHAIRAT-CHANNEL นะครับ สวัสดีครับ